และอย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อวานนี้เป็นวันสหกรณ์แห่งชาติครับหลายจังหวัดได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อถวายสักการะและรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยผู้ให้กำเนิดสหกรณ์ครับ นอกจากนี้ครับที่อาคารศรีนิบงศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาจังหวัดยะลาครับได้มีการจัดการแข่งขันกีฬามหาสนุกเชื่อมสัมพันธ์งานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนักกีฬาทั้งชายและก็หญิงเข้าร่วมการแข่งขันกันอย่างคึกคักครับซึ่งก็มีการแบ่งทีมผู้เล่นนะครับออกเป็นคณะสีสีต่างๆไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวสีเหลืองและก็สีฟ้าเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านประเภทต่างๆเริ่มต้นจากกีฬาชักเขย่อนะครับกีฬาดึงเชือกยอดฮิตนะครับชักเขย่อเพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์นะครับของบุคลากรของหน่วยงานสหกรณ์ต่อด้วยการวิ่งกระสอบแล้วก็วิ่งเสียบไม้กีฬาใหม่นะครับซึ่งก็เป็นที่มีการนำมาแข่งขันสร้างความคลึกครื้นเสียงหัวเราะนะครับต้องบอกว่าดังลั่นสนั่นทั้งศูนย์เยาวชนเลยนะครับบางคนเนี่ยก็เล่นไปอายไปครับแต่ว่าก็รู้สึกว่าจบลงไปด้วยดีนะครับทำให้สร้างความสุขความสนุกสนานความรักความสามัคคีให้กับผู้เล่นและก็กองเชียร์เป็นอย่างมากก็บรรยากาศก็คลึกครื้นเลยทีเดียวนะครับเป็นการแข่งขันกีฬาเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์นั่นเองครับ
ซึ่งการจัดงานในค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นค่ำคืนสุดท้ายของการจัดงานในปีนี้ ก็จะมีการ ประกวดนะครับการแข่งขันเชิดสิงโต บนเสาดอก